ชุด WILD กันชนหน้าเหล็กเป็นไง เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับ ครับอยู่กับกุ้งนะครับเดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูชุดแต่ง WILD เราเคยเห็น WILD ที่เป็นกันชนหน้าแบบสเกิร์ตที่ไม่ใช่เหล็กใช่ไหมฮะแต่วันนี้เดี๋ยวพามาดูชุด WILD ตัวใหม่นี่เลยเป็นกันชนหน้า WILD แต่เป็นตัวที่ WILD แบบเหล็กนะ เนี่ยครับเป็น WILD ตัวที่เป็นชุดเหล็กนะมีความแข็งแรงเป็นกันชนหน้าเหล็กนั่นแหละพูดง่ายๆกันชนหน้าเหล็ก WILD มีออปชันที่ค่อนข้างไม่เหมือนตัวเดิมที่เป็นตัวสเกิร์ตเลยนะครับนี่เดี๋ยวลองเปิดให้ดูเห็นไหมครับมีไฟตัดหมอกที่เป็นทรงของตัว WILD แล้วก็ตัวไฟเนี่ย มันค่อนข้างสวยนะมี2ดวงเนี่ยครับด้านนี้นะครับสำหรับตัวชุดแต่ง WILD นะมากับตัวกันชนหน้าของเขาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันว่าชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวขอเริ่มที่ด้านหน้าเลยด้านหน้าเนี่ย พูดถึงกระจังก่อนนะครับกระจังเนี่ยจะเป็นเซตเดียวกับชุดกันชนนะครับก็คือตัวนี้เป็นงานชิ้น WILD นะครับถอดตัวกันชนตัวเนี้ย ปกติของโรงงานเลยเนี่ยถอดออกเลยนะครับก็จะใส่ตัวชุดแต่ง WILD เข้าไปแทน WILD ก็จะมีงานตรงนี้1ชิ้นที่เป็นกันชนหน้าเหล็กแล้วก็ตรงนี้1ชิ้นนะครับที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างกันชนหน้าเหล็กแล้วก็ตัวกระจังนะครับกระจังเนี่ยก็เป็นชิ้นของ WILD อักษรที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้คำว่า FORD ก็จะเป็นสีดำเป็นดำเงาดำด้านหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็น two-tone ก็เลือกสีได้อันนี้ระบุมาได้นะครับลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับตัวนี้แต่งมาจากตัว Sport 4x4 นะครับถ้าสังเกตดูดีๆทำไมถึงเป็น 4x4 เราลองดูที่ตัวนี้ครับ ปกติถ้าเกิดเป็นตัว Sport ธรรมดานะครับเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าอันนี้คือเป็นตัว Sport ที่เพิ่มออปชันนั่นเองวิธีสังเกตง่ายๆนะครับเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าตัวรถแล้วก็ ตัวออปชันก็จะเพิ่มพวกระบบพวก lane keeping อะไรต่างๆเข้ามานั่นเองสำหรับตัว Sport นะที่เป็นออปชันโอเคเดี๋ยวเรามาดูของแต่งด้านอื่นกันต่อก็คือตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยลงไปข้างล่างนะครับตัวนี้เราเรียกว่าครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้าเนี่ยเราติดตั้งเพิ่มไปนะครับครอบไฟหน้าเนี่ยจะทำให้ตัวโคมไฟหน้าของเราครับดูมีมิติแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นนั่นเองครอบไฟหน้าเวลาเราติดไปนะครับมันจะไม่บังตัวที่เป็น daytime running light ก็คือตรงนี้เนาะเดี๋ยวกุ้งลองเปิดให้ดูเนี่ยครับตัว daytime running light นะครับยังชัดเจนแล้วก็สว่างเหมือนเดิมนะครับนี่ตัวนี้นะครับสำหรับ daytime running light ชอบตรงไฟ LED ตัวนี้นะครับที่เป็นไฟตัดหมอกนะฮะเป็นดีไซน์ของตัวเขาก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่ สวยๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับด้านล่างของตัวชุดกันชนหน้าเหล็กนะครับของ WILD เนาะก็เนี่ยครับติดตั้งตัวกันแคร้งกันแคร้งก็คือป้องกันในเรื่องของหินนะครับที่มันจะดีดไปโดนพวก ที่อยู่ด้านล่างตัวนี้ก็เป็นอาจจะเป็นเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆครับป้องกันเรื่องของหินดีดอะไรต่างๆครับเพราะว่าตัวนี้เวลาไปโดนมันก็จะโดนพวกนี้ก่อนเหล็กตัวนี้ค่อนข้างแข็งเลยนะครับตัวนี้ นะครับเคาะเสียงดังป๊อกป๊อกป๊อกนะครับสำหรับการแข้งตัวนี้เดี๋ยวด้านข้างก็คือตัวนี้เป็นคิ้วล้อนะครับแต่ว่าจะเป็นคิ้วล้อทรง Y นะครับจะเป็น match มาชิ้นเดียวกับตัว กันชนด้านหน้าแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะครับเป็นแบบเดียวนะครับไม่ได้ว่ามีให้เลือกแบบ6นิ้วหมุดหลอก6นิ้วแบบเรียบหรือว่าเป็นทรงแรปเตอร์อันนี้เลือกไม่ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นชิ้นงานที่ match กันมาก็คือชิ้นใครชิ้นมันนั่นเองสำหรับตัวคิ้วล้อนะครับตัวนี้นะครับชุดแม็กกับยางเนี่ยตัวเนี้ยใส่เป็นยาง all terrain นะก็คือยางที่สามารถวิ่งได้ทั้งทางฝุ่นแล้วก็ทางดินดำนั่นเองเสียงไม่ดังนะครับผมแล้วก็ on-road ได้ออฟโรดได้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นแม็กขนาด20นิ้วนะครับ หน้ายางก็ตรงนี้เป็น275นะครับแก้มตรงนี้เป็น55ก็คือ 55% ของตัว หน้ายางนะครับสำหรับ offset นะครับก็ลบประมาณ12มันจะยุบลงไปนิดเดียวสำหรับตัวแม็กนะครับตัวแม็กก็จะเป็นก้านนะครับตัวนี้เป็นก้านคล้ายๆตัว Y คล้ายๆตัว Y นะเป็นสีดำเงานะสำหรับตัวชุดแม็กตัวนี้นะครับก็ดูค่อนข้างสวยงามเลยเห็นรถลอยๆไหมฮะ เห็นรถลอยๆคันนี้เป็นรถที่ยกสูงขึ้นนะครับก็คือยกสูงขึ้นอีกประมาณ2นิ้วนะครับผมด้านข้างนะครับระบบเปิดประตูนะครับตัวนี้เป็นแบบ keyless entry นะกุญแจอยู่กับตัวจับนะครับแล้วก็เปิดแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราจะล็อกก็แตะเข้าไปแบบนี้นะครับสำหรับตัวระบบเปิดประตูของตัว Sport นะครับแต่ตัวนี้เราติดตั้งเบ้ารองมือจับกันรอยให้เบ้ารองมือจับกันรอยทำหน้าที่ปกป้องรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถสำหรับตัวนี้นะเวลามันเป็นรอยเยอะๆเราก็ลอกออกครับสีรถยังใหม่เหมือนเดิมสำหรับตัว รองมือที่อยู่ด้านในนะครับยังใหม่เหมือนเดิมนะครับกันสาดนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยกันสาดป้องกันในเรื่องของเวลาเราลดป้องกันสายตาจากเวลาเราลดกระจกครับไม่ว่าจะเป็นรถอากาศร้อนๆหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับสำหรับตัวคิ้วกันสาด เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับท้ายกระบะตัวนี้เราเรียกว่าบาเหล็กนะครับนี่เป็นบาเหล็ก แข็งนะครับเป็นบาเหล็กที่ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้เป็นท่อนกลมๆนะครับ สามารถวางพวกเหล็กหรือว่าวางของต่างๆพาดบนตัวบาร์ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็บาร์เนี่ยรองรับอนาคตด้วยนะก็คือสมมติในอนาคตเนี่ยเรามีตะแกรงนะครับเอามาวางตรงนี้ที่เชื่อมต่อกับบน บาร์ที่อยู่ด้านบนนะครับที่เป็นบาร์เหล็กก็สามารถวางกระเป๋าวางสัมภาระต่างๆเวลาเราไป camping หรือออฟโรดนั่นเองได้สบายๆสำหรับบาร์เหล็กตัวนี้รองรับการใช้งานอนาคตแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่เพิ่มหรืออะไรต่างๆก็ดูสวยงามก็เป็นแบบนี้เลยสำหรับตัวบาร์เหล็กนะครับผมบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับโมเดลของตัว Sport อันนี้มีให้อยู่แล้วนะครับไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับอันนี้เป็นของที่มาจากโรงงานนั่นเองนะครับด้านหน้าเรามีครอบไฟหน้าแล้วด้านหลังนี่เราก็มีครอบไฟท้ายให้ครอบไฟท้ายเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนด้านหน้าครับป้องกันรอยขีดข่วนด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ตัวโคมไฟท้ายของเราดูโดดเด่นขึ้นแล้วก็ดูลอยขึ้นนั่นเองสำหรับรถแต่งคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ย ตัวต่างๆของด้านหลังเนี่ยเราไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะครับจะเป็นแบบของโรงงานหมดเลยแบบนี้แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากแต่งเพิ่มหรืออะไรต่างๆของแต่งที่ด้านหลังก็มีแต่งเพิ่มได้อาจจะแต่งเป็นตัวครอบฝาท้ายได้ประมาณนี้สำหรับลูกค้าที่อยากได้ชุดแต่งอะไรเพิ่มจากคันนี้หรือว่าอยากปรับเปลี่ยนตรงไหนเอาดูตัวนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับแล้วก็อยากได้อะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวกุ้งขึ้นเบอร์ไว้ด้านนี้นะครับก็โทรมาสอบถามได้ตลอดหรือว่าทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ